สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงช่วงใหม่กันนะครับผมช่วงนี้นั้นมีชื่อว่าความรู้รอบโลก Comic นะครับ โดยเราจะนำเรื่องประหลาดๆเรื่องราวข้อเท็จจริงต่างๆ มาเล่าให้ฟังกันนะครับ โดยวันนี้เป็นตอนแรกเลยครับผม วันนี้ตอนแรกเราจะขอพูดถึงเรื่องราวต่างๆ ในจักรวาลมาเวลนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังกันเนี่ย ขอประกาศกิจกรรมกันแป๊บหนึ่งนะครับผมในตอนนี้ผมนำเสื้อ Comic World มาแจกแล้ว ในสัปดาห์นี้นั้นจะแจกเป็นจำนวน สอง ตัวนั่นเองครับผมมีทุกไซส์นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้เนี่ยกฎกติกาการร่วมสนุกนั้นง่ายนิดเดียวนะครับ เพียงกดแชร์คลิปของเราใน Facebook นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ASKTERDAY หรือ Comic World ก็จะมีสิทธิ์ลุ้นทันที เราจะประกาศชื่อผู้โชคดีในสุดสัปดาห์ของแต่ละสัปดาห์นะครับผมและตอนนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้ว มาฟังเรื่องราวประหลาดๆเรื่องราวต่างๆในจักรวาลมาเวลกันเลยดีกว่าครับ เรื่องแรกกันเลยท่านผู้ชมรู้ไหมว่าในปี หนึ่งเก้าแปดสาม นั้น Marvel Comics นะครับผมได้ทำเรื่องราวเรื่องราวหนึ่งที่ชื่อว่า Your Friendly Neighborhood Spider-Ham ครับผม ซึ่งเป็นจักรวาลหนึ่งที่ Spider-Man นั้นกลายเป็นหมูครับผม โดยเขามีชื่อว่า Peter Porker นั่นเองในโลกนั้นคนที่เป็นสัตว์ต่างๆครับ อะไรแบบนี้เป็น Spider-Man เวอร์ชันตลกๆนะครับผม ดูน่ารักมากๆเลย ลองไปดูหน้าตาของเขากันสักนิดสักหน่อยกันเลยดีกว่า ทีนี้เรามาดูเรื่องต่อไปกันเลยครับผม ท่านผู้ชมรู้ไหมครับ นอกจากมีสไปเดอร์แฮมแล้ว มาเวลนั้นยังเคยมีซูเปอร์ฮีโร่ที่ชื่อว่าท็อกอีกด้วย ซึ่งมันมาจากตอผสมกับฟล็อกครับผม ก็เลยได้เป็นท็อก เป็นกบที่มีพลังของเทพสายฟ้านะครับ กบที่สามารถยกค้อนโยเนียขึ้นได้ ยังไม่ใช่แค่นั้นนะครับผม ไม่ได้มีแค่ตอกับสไปเดอร์แมนนั้นที่เป็นสัตว์ มันยังเคยมีการรวมกลุ่มของเหล่าฮีโร่ที่เป็นสัตว์ด้วยครับ โดยไอการรวมกลุ่มนี้ถูกเรียกว่า The Pet Avenger นั่นเองนะครับจากนั้นมามาดูเรื่องต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ท่านผู้ชมคงเห็นนะครับว่าสไปเดอร์แมนเนี่ยเป็นลูกรักของมาเวลเลย แต่ทว่าในหนังสไปเดอร์แมนเนี่ยทำไมไม่เคยได้มารวมกับอเวนเจอร์สักที ไหนๆก็เป็นลูกรักขนาดนี้แล้วเพิ่งมาได้รวมตอน Civil War นะครับผม สาเหตุก็เพราะว่าตอนแรกนะครับไอ้ลิขสิทธิ์ของสไปเดอร์แมนเนี่ยถูกขายไปให้โซนี่นะครับผม และในเวลาต่อมามาเวลก็ได้ไปคุยกับโซนี่ซึ่งทำให้สไปเดอร์แมนนั้นสามารถมาปรากฏตัวใน Civil War ได้นะครับผม เรามาดูเรื่องต่อไปกันเลยดีกว่าครับผม ท่านผู้ชมเคยสังเกตไหมครับว่าไซคลอปหรือสกอตซัมเมอร์เนี่ยเขายิงพลังออกจากตาได้นะครับ แต่จริงๆในความเป็นจริงแล้วเขาไม่ได้ยิงพลังออกจากตาครับผม ตาของเขาน่ะเป็นเหมือนประตูมิติต่างหาก เป็นเหมือนม่านพลังที่เก็บกั้นมิติเอาไว้ เมื่อปล่อยม่านออกมาเนี่ย เมื่อเปิดประตูมิติออกมาลำแสงก็จะออกมาจากมิตินั้นนะครับผม ซึ่งตอนแรกที่ผมรู้เองเนี่ยไอ้อันเนี้ยผมก็ไม่ค่อยอยากเชื่อหรอกว่าฮะ ตอนแรกกูก็เข้าใจว่ามันยิงพลังออกจากตาได้มาตลอด ไปไปมาๆพอรู้ความจริงนี่ถึงกับช็อกไปเลยแบบฮะ สรุปมึงไม่ได้ยิงออกจากตาให้วะ ตามึงเป็นแค่ประตูมิติใช่ปะ คือแบบอะไรวะ ทำไมต้องแต่งเรื่องให้ยากๆด้วยวะ แต่งให้มันยิงพลังออกจากตาได้ก็จบละ เรื่องต่อไปนะครับผมผมพนันได้เลยน้อยคนนักที่จะรู้นะครับ เรื่องนี้ก็คือตัวละครดาร์ธเวเดอร์นะครับผมได้แรงบันดาลใจมาจากด็อกเตอร์ดูมนั่นเอง ฟังดีๆนะครับดาร์ธเวเดอร์ของเราเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากด็อกเตอร์ดูมนั่นเองนะครับพูดถึงเรื่องตัวละครกันแล้วมาดูเรื่องฮาๆของตัวละครบางตัวกันดีกว่าครับผมถ้าผู้ชมคงจะคุ้นเคยกับเรดสเกลดี มันออกมาในหนังกัปตันอเมริกาภาคแรกเนี่ยเยอะมากนะครับผมถ้าผู้ชมรู้ไหมครับว่าตัวละครตัวนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรเรดสเกลนะครับผมได้แรงบันดาลใจมาจากลูกเชอรี่บนไอศครีมนั่นเองครับต้องบอกเลยว่าโอ้โหคนคิดมึงอัจฉริยะสุดๆอ่ะเห็นลูกเชอรี่กินไอติมอยู่ปุ๊บเฮ้ยกูเอาไปสร้างเป็นตัวละครดีกว่าหัวแดงๆอย่างนี้ตั้งชื่อว่าเรดสเกลแล้วกันอะไรของมึงวะมึงก็อัจฉริยะไปนะจินตนาการมันก็ล้ำเลิศเกินไปนะบางทีเนี่ยทีนี้เรามาดูฝั่งของทางนักแสดงกันบ้างดีกว่าครับผมท่านผู้ชมคงรู้จักคริสอีแวนกันเป็นอย่างดีนะครับเขาคนนี้คือคนที่รับบทกัปตันอเมริกานั่นเองแต่ท่านผู้ชมรู้หรือไม่ครับว่าในตอนแรกเนี่ยเขาปฏิเสธที่จะรับบทนี้นะครับผมจนกระทั่งในที่สุดแล้วเนี่ยโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์นะครับคนที่แสดงเป็นไอรอนแมนเนี่ยได้ไปชวนเขาเองด้วยตัวของเขาเองเนี่ยคริสก็เลยตอบตกลงในที่สุดนะครับผมโอ้โหเกือบจะไม่ได้เห็นคริสอีแวนมันเป็นสตีฟโรเจอร์แล้วถ้าไม่ได้เป็นคริสอีแวนเนี่ยจะเป็นใครผมนึกไม่ออกเลยจริงๆไหนๆเมื่อกี้เราก็พูดถึงเรื่องของด็อกเตอร์ดูมไปแล้วใช่ไหมครับทีนี้มาพูดถึงเรื่องตัวละครด็อกเตอร์ดูมในการ์ตูนกันบ้างดีกว่าถ้าผู้ชมรู้ไหมจริงๆแล้วทำไมด็อกเตอร์ดูมถึงหน้าเละนะครับผมจริงๆก็พูดได้หลายแบบครับเพราะมันมีแบบการเขียนเรื่องราวเนี่ยหลายรอบนะครับผมแต่ทว่านะครับมันมีอยู่ครั้งหนึ่งครับผมได้ปรากฏว่าไอ้ที่ด็อกเตอร์ดูมหน้าเละนะครับเพราะเขารีบใส่หน้ากากของเขาจนเกินไปทำมาแบบล้อมหลอนๆอยู่เนี่ยยังไม่ทำเสร็จเลยเอาไปใส่ซะละเลยดึงออกไม่ได้เลยครับหลอมเข้ากับหน้าไปเลยดูแบบ <laughs> โลภมากและลาภหายนะครับผมเคยได้ยินป่ะเราต้องใจเย็นๆครับช้าๆได้พร้าเล่มงามนะครับและนี่นะครับก็จบกันไปแล้วครับผมสำหรับเรื่องราวความรู้รอบโลก comic ในตอนที่หนึ่งนะครับผมพยายามจะทำออกมาให้ดูเรื่อยๆนะครับผมถ้าเป็นไปได้เนี่ยอาจจะทุกสองสัปดาห์อะไรแบบนี้ครับความยาวตอนหนึ่งก็จะประมาณนี้แหละครับห้านาทีอะไรประมาณนี้ครับผมแล้ววันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วท่านผู้ชมนั้นอยากให้ผมทำเรื่องราวไหนตัวละครไหนอีกก็บอกกันมาได้นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้เราเช่นเคยสวัสดีครับ